Yo ฟังให้ดี เรื่องราวของคนที่ไม่เคยยอมแพ้ ชีวิตที่มึงคิดว่าแน่ มันวัดกันตรงนี้ โยงานเล็กๆกูเคยเมินบอกไม่คุ้มค่าเงินเดินผ่านไปเหมือนส่วนเกิน แต่บทเรียนแม่งโคตรเพลินไองานที่กูเคยยามกลายเป็นสะพานให้ข้าม ไปเจอคนใหญ่คนงามเปลี่ยนชีวิตทุกโมงยามมึงไม่ต้องรอให้พร้อมไอ้คำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แม่งปลอมโอกาสมาขอต้องยอม เปิดประตูแล้วแบบไม่ออมถึงใจใจยังไม่นิ่ง แต่กูเชื่อว่ากูจริง เดี๋ยวกูเรียนรู้ทุกสิ่งระหว่างทางกูจะวิ่ง โอกาสเล็กๆกูไม่เคยมองผ่านความกลัวที่มึงมีกูใช้มันเป็นสะพานบาดแผลที่กูได้คือขอกันทรมานนี่คือทางของกูไม่ต้องรอประทาน เอ้ยล้มแล้วลุกนั่นแหละคือกู ความล้มเหลวคือบันไดให้กูสู้พื้นที่ปลอดภัยกูเทียบมันให้พัง ออกจากกรอบแล้วมึงจะเจอพลัง กูเคยล้มเคยพลาดแต่ไม่เคยยอมให้ขาดทุกบทเรียนกูไม่สาดทิ้งแกเป็นอาวุธอำนาจกูไม่ใช่คนเดิมที่แพ้มึงดูให้ดีนี่แหละของแท้ความเจ็บปวดกูไม่แลแซ่เป็นพลังให้กูดูแลตัวเองแล้วเดินออกจากมุมที่อุ่นจนเพลินความสบายทำกูแค่เขินจนกูตัดสินใจเผชิญกับความไม่แน่นอน ความกล้าแม่งสอนให้กูเจอทางที่ซ่อนในวิกฤตที่เคยเร่าร้อน วันที่กูตกงานมันหายนะแต่พอมองหยิบมุมคือชัยชนะหยุดเริ่มต้นให้กูมานะทำไมพลิกเล็กๆด้วยทักษะ สิ่งที่มึงคิดว่าแย่อาจเป็นของขวัญที่แน่แท้กูเรียนรู้ไม่เลือกหน้าฟังทุกคนไม่ว่าแก่หรือเด็กบทสนทนาธรรมดาอาจซ่อนโอกาสมีค่า กูไม่นั่งรอโชคชะตาเพราะโอกาสอยู่ในเส้นทางที่กูเดินมา โอกาสเล็กๆกูไม่เคยมองผ่าน ความกลัวที่มึงมีกูใช้มันเป็นสะพานบาดแผลที่กูได้คือขอกันทรมาน นี่คือทางของกูไม่ต้องรอประทาน เอ้ยล้มแล้วลุกนั่นแหละคือกู ความล้มเหลวคือบันไดให้กูสู้พื้นที่ปลอดภัยกูที่มันให้พัง ออกจากกรอบแล้วมึงจะเจอ พลัง ปัญหาเข้ามากูไม่เคยหนีกูใช้มันเป็นเวทีฝึกทักษะให้กูมีความโดดเด่นในปัตตภีกูไม่แข่งในสนามที่ฝืนแต่ใช้ความถนัดให้ยังยืนทุ่มพลังไปทุกวันคืนในเส้นชัยมันมาตั้งไกลหลายครั้งโอกาสมันไม่หาย แต่เป็นเพราะมึงไม่กล้าที่จะขอที่จะท้าแค่เอ่ยปากมันก็มา กูอยู่ใกล้คนเก่งเพื่อดูทรัพย์สินที่เจ๋งบทเรียนฟรีไม่ต้องเล็งดีกว่าตำราที่มึงเก่งอ่าน กูไม่รอโชคชะตาอย่างเดียวแต่ใช้ความสร้างสรรค์ให้กลมเกลียวมือสร้างมันนิดเดียวอาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ปราดเปรียวกูเลิกเป็นเหมือนใครโอบกอดความต่างข้างในนี่คืออาวุธที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้เข้าใจคำปฏิเสธกูไม่กลัวเผชิญบ่อยๆฉันไม่มัวทุกคำว่าไม่คือตัวที่พากูเข้าไปคำว่าชัวร์จับจังว่าให้ถูกไม่ใช่ฝืนเข้าไปให้ผูกแค่ครั้งเดียวที่มันปลุกก็เปลี่ยนชีวิตได้ทั้งยวงขอบคุณทุกประสบการณ์การสุขทุกข์ที่เคยผ่าน มันทำให้กูกล้าหาญพอจะคว้าโอกาสในวันนี้ ความเสียใจที่สุดไม่ใช่การล้มแต่คือการที่มึงไม่เคยได้ลองจำไว้